นี่นะผมเลือด เฮ้ยอะไรนะเพื่อนวัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ใครวะ
ใครวะ
ใครวะ เฮ้ยเพื่อนวัด ลองนั่งนั่งบนเตียงไว้ก่อน
ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอนอนบนเปลวันนะเฮ้ยนะ เสียงอะไรวะ
นี่ไม่ได้
เสียงอะไรวะ
มึงเลิกกันเรียนเรื่อยๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยพนันพนันพนัน พนันพนัน พนันเห็นไหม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 พนันเฮ้ยทุกคนได้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเฮ้ย
เป็นชิ้นเย็นหรือเปล่า
ทุกคนเห็นไหมทุกคน มันมานั่งมานั่งจ้องหมูเหรอ มันมันจะเอาลูกหมูนะ
เอาไปเอาไปดูดิ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดพาหลอนครับผมก็ครับทุกคนวันนี้นะผมจะมาเฝ้าหมูชาวบ้านนะทุกคนทุกคนครับชาวบ้านก็ได้เล่าผมฟังว่าหมูก็หายไปวันละตัววันละตัวนะทุกคนวันนี้ผมก็เลยจะมานอนเฝ้าดูหมูชาวบ้านนะไม่รู้ว่าเกิดสาเหตุจากอะไรทุกคนวันนี้ผมจะซุ่มดูนะทุกคนว่าใครมาเอาหมูหรือมากินหมูไปนะทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอเปล่าทุกคนคืนนี้ผมก็เลยจะมาเฝ้าดูนะตอนนี้หมูก็ได้แตกตื่นนะทุกคนหมูก็ได้ร้องนะมีทั้งลูกหมูนะทุกคนทุกคนมีหมูเยอะเลยนะก็ผมก็จะเฝ้าดูนะเพราะหมูชาวบ้านได้หายไปทีละตัวสองตัวนะทุกคนไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไรนะวันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมได้พาเพื่อนนันมาด้วยครับผมมาเพื่อนนันมา
ก็สวัสดีนะครับผมก็สวัสดีพี่ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม
ก็ทุกคนครับไม่รู้ว่าคืนนี้จะเจอเปล่าทุกคนผมก็เลยจะลองมาซุ่มดูกับเพื่อนนันนะ
ใช่ครับผม
ทุกคนครับเอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูว่าไหมเพื่อนนัน
ไปพี่มัด
ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปครับผม ไปเพื่อนนันตอนนี้ทุกคนตอนนี้เราก็ได้อยู่ตรงหมู่นะทุกคนไม่รู้ว่า
เฮ้ย
จะเจอเปล่าทุกคน
มือมือตัวนี้เหมือนมันเป็นทำร้ายมาเลย
ใช่เหรอ เฮ้ย มีหมูเยอะนะทุกคน
เอียงเราต้องแบบมาเฝ้าลูกหมูนะทุกคนลูกหมูมันมันหายบ่อยมากเลย
ใช่นี่ ผมผมก็ต้องนอนเฝ้าตรงเปลนะทุกคน นี่ทุกคนนี่
เดี๋ยวคนนั้นเฝ้ากัน คนเดี๋ยวเราต้องแขวนลูกเบาไว้ก่อนนะ
ใช่ เราต้องเฝ้าหมูนะทุกคนไม่รู้ว่ามีตัวอะไรไม่รู้ทุกคน ชาวบ้านได้เล่าผมฟังนะหมูก็หายไปเลยทีละตัวสองตัวใช่ไหมเพื่อนนัน ก็เลยต้องเฝ้าอย่างดีนะกลัวว่าทุกคนหมูชาวบ้านจะหายไปนะผมกับเพื่อนนันก็เลยอาสาจะมาเฝ้านะทุกคนไม่รู้ว่า คืนนี้จะมีอะไรนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาถ่ายดูนะไม่รู้ว่าจะเจออะไรเปล่าทุกคน นี่ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเปล่าตอนนี้ผมกับเพื่อนนันก็จะนอนเฝ้านะทุกคน นี่ที่ผมถ่ายดูรอบนั้นเนี่ยหมูคน ผมถ่ายดูนะ เนี่ยคนเนี้ย
เราได้นอน
ทุกคนตัวนี้ตัวแม่ใหญ่สุดนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเปล่าทุกคน เพราะหมูชาวบ้านได้หายไปนะ ยังไงพี่นัน
ฮะ นี่ไม่เห็นวิวเราเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวดูรอบๆกัน คนนี้นะ ตอนนี้ก็อยู่ในไร่ชาวบ้านนะทุกคนเนี่ยก็เป็นไร่นะทุกคนเนี่ยมีแต่ป่าป่านะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนนันตั้งกล้องเดี๋ยวไหม
ตั้งกล้องไว้ดีกว่านั่นไปด้านนี้มาด้านนี้ครับ
ทางไหน
คนเดี๋ยวตอนนี้ผมกับคุณมาต้อง เดี๋ยวเราจะนั่งบนเปนะทุกคนแล้วก็เราจะตั้งกล้องทิ้งไว้ไหนเราหมูนะผม
ใช่ ตั้งกล้องทิ้งไว้นะ
เพราะว่า นะครับผม นี่นะทุกคน ลุงหมูนะ นี่นะผม
คนตอนนี้
โอ้ย นี่นะลุงหมูนะเต็มไปหมดเลยนะผม เนี่ย
แต่ตอนนี้ลูกหมูก็น้อยลงเขาบอกมันจริงเยอะมาก
ใช่ทุกคนมันจริงลุงหมูมี สิบยี่สิบตัวเลยนะครับผมแต่ตอนนี้มันได้หายแบบเหลือตัวสองตัวนะ
ไม่รู้ว่าจะเจออะไรเปล่าทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องตั้งกล้องกันนะทุกคน เราต้องตั้งกล้องก่อนนะผมว่าจะมีตัวอะไรมากินนะทุกคน มันหมุนอยู่ที่กล้องนะทุกคน ผมจะหาตั้งที่ไหนนะ
เดี๋ยวก็เพื่อ
ไม่เจออะไรเลยเพื่อน
อันนี้เราก็มา ได้แค่แป๊บนึงนะเนี่ย
ใช่
เราไม่แบบ
ตั้งกล้องก่อนทุกคน อะไรเพื่อนนั่น
มันได้ยินเสียง
เสียงอะไรวะ
คือ
นี่ตั้งกล้อง เนี่ยทุกคน อะไรขนาด อะไรขนาด
ไม่ได้มันจะโดนอะไรสักอย่าง
อะไร มีแล้วขนาดมีแล้ว
โอ้โหไปแล้ววะ โอ้พี่วัด
ดูดิมั้ง
เลือดเดี๋ยวดูที่ไปเจอนี่บ้าง
ถ่ายถ่ายไม่ได้ทุกคนมีเลือด
เลือดเต็มเลยนะทุกคนดูนะทุกคนนี่นะเลือดนะ
ไปแล้วนะแต่ถ่ายดูไม่ได้นะเดี๋ยวช่องผมปลิวนะทุกคน ไปพนันเดี๋ยวรอฟ้าหมูด้วย ผมก็จะคอยดูหมูนะทุกคนไม่รู้ว่า คืนนี้ในค่ำคืนนี้นะจะเจอแล้วเปล่าทุกคน ผมมามันหนึ่งก็สองชั่วโมงแล้วทุกคน เนี่ยก็ ผมถ่ายดูรอบๆนะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะ ผมให้ดูไม่ได้นะทุกคนเพราะตอนนี้หมูมีแต่เลือดนะไม่รู้มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผม หมู เลือดก็ยังมีนะทุกคน ไม่ดูไม่ได้จริงๆนะผม นี่นะผมเลือด เฮ้ยอะไรนะพี่วัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ใครวะ
ไหนวะ
ใครวะ พี่วัดค่อยๆนะไม่รู้มันจะมากินหมูอีกเปล่า เมื่อหมูตัวแม่มันจะโดน ตัวอะไรกัดก็ไม่รู้น่าจะ ปอบเปล่าวะพี่วัด
ไม่รู้ว่า
น่าจะเป็นปอบ
เอาไปนึงก่อนทุกคน
ผมว่าน่าจะเป็นปอบนะครับผม ถึงว่านะทุกคน
ฟองขาวนะทุกคนฟองขาวนะ
ผมว่าปอบแน่ๆเลยทุกคน
ระวัง ปอบเหรอ
เออปอบปอบปอบ
โอ้เป็นต้องหัว
เออ ปอบมันมาหากินลูกหมู
อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้มันอันตรายอันตราย
เมื่อมันจะมาหากินของขาวอ่ะ
ใช่ทุกคน ใช่ เป็นเป็นปอบทุกคน
ไงปอบเฮ้ยปอบใช่ไหมปอบปอบ
ปอบปอบ
ปอบปอบ
เฮ้ย
ปอบ
เฮ้ย เงี้ยไปตายเลยเฮ้ย
เฮ้ย
จะเป็นอะไรไม่คุยเลย
เป็นป้อมมันเป็นป้อม
คนดูท่าทางเฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยบ๊อบ เฮ้ยว่ามันจะจับลูกหมูไปแล้ว วัดไปไปช่วยมันก่อน
เฮ้ย
ช่วยมัน
ไปดูว่าไปนะ
เฮ้ย บ๊อบ วัด บ๊อบไม่ว่าใช่บ๊อบ
เอาไงดีวะพี่นั่น เฮ้ยเฮ้ยพี่นั่นถอย
ที่กูไปขึ้น
ถอยพี่นั่นถอย
รีบวะรีรี
พี่นั่นเอาเอามา เฮ้ย
เร็วเร็วเร็วมีข้าวสารเทศอยู่
มาเอามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หยุดไอ้ป๊อบหยุดหยุด นั่นหยุดหยุด เฮ้ยโอนทำกล้องผมนะ เฮ้ยโอ้ย โอนมึงเอาไม้ตีหน้ามันปุ๊บ ไปนั่น มีพี่นี่ เฮ้ย อืมไปนั่นขึ้นมาขึ้นนั่นขึ้นมาขึ้นมา เป็นไรบ้างขึ้นนั่น
มีข้าวสารเทศอยู่ ตรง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  อืม
อืม อืมคน ปอบแน่เลยทุกคน
นี่ชุกแล้ว บิโล
อาจจะเป็นปอบไปทุกคน
ตรงนี้
มากินหมูนะทุกคน
มากินชาวบ้านเหรอถ้า
จริง
เป็นยายปอบกูไม่ต้องหรอก
เอาไงดีวะเพื่อนนะ เป็นปอบแน่ๆเลย ปอบชัวร์
เข้าตาเข้าตา
อืมอืม อืม ไปไปนั่นถอย ถอยก่อนถอย
รีบเยอะเหรอ รีบเยอะเหรอ รีบเยอะเหรอ
เดี๋ยวชื่อเดี๋ยวขี้พี่
ลิงเยอะเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไปนั่นไปนั่น ไปไหนวะไปไหนวะ
มีแล้วมีแล้วไม่ต้อง มันจะวนกลับมาอีกแล้ว
เอาไงดีวะเราต้องเฝ้าหมูแน่เลย ปอบแน่ๆเลยทุกคนย้ายปอบนะ
มันไม่ดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวนี้
เอาไงดีเพื่อนนั่น
ว่าเรา
ตั้งกล้องดูกันไหม
คิดทางกล้องดู
เดี๋ยวผมก็ตั้งจะตั้งกล้องแล้วทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะเฮ้ยนั่นเสียงอะไร เสียงอะไรไปนั่น ทุกคน มันมันเด็กร้องนะทุกคนมันเด็กร้องนะ ตอนนี้มันเด็กร้องนะทุกคน ไม่รู้ว่าในค่ำคืนนี้จะเจออะไรบ้างทุกคน เดี๋ยวผมจะส่องตั้งกล้องนี้นะทุกคน รอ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 ที่เดินมา ลองเดินลองเดิน ตั้งกล้องนั่งจ้องหมู นั่งจ้องหมู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยวัด ขึ้นไหนขึ้นวะ
ไปพี่นะไปไปพี่
ลองนั่งนั่งบนเตียงไว้ก่อน
ไป ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างทุกคนเดี๋ยวผมขอนอนบนเปลวันนะเฮ้ยนั่น เสียงอะไรวะ
นี่ไม่ได้
เสียงอะไรวะ
มึงเลิกกันเรียนเรื่อยๆเลย
เฮ้ยเฮ้ยพนันพนันพนัน พนันพนัน เห็นไหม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 พนันเฮ้ยทุกคนได้เห็นไหมทุกคนเห็นไหมเฮ้ย
เป็นชิ้นเย็นป่ะ
ทุกคนเห็นไหมทุกคน มันมานั่งมานั่งจ้องหมูเหรอ มันมันจะเอาลูกหมูนะ
เอาไปเอาไปดูดิ
ใจเย็นใจเย็นรอดูรอดู ไปทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหม นั่นนะมันมันเริ่มมันนี้แล้วมันเริ่มมันนี้แล้ว
มันจะเดินเข้าใกล้วะ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ทุกคนเห็นไหมทุกคนเห็นไหม
จอมจอมไปจอม คิดว่า จอมไปจับมันเนี่ย คิดว่า พี่แล้วพ่อเนาะ
ไปดิไป จอบมันจับ พนันเป็นไงบ้างพนัน พนันเป็นไงบ้าง เฮ้ยหยุด หยุด เฮ้ย ไปไม่นั่นถอย เอามันไม่นั่นเอามัน เอาไงดีวะเพื่อนนั่น โอ้อืม อืม อืมอืมมึงมากินหมูเหรอมึงจะกินหมูเหรอ ไปเพื่อนนั่นพรพรไป ปล่อยไปปล่อยไปเพื่อนนั่น อุ้ย ไป เอาไงดีวะทุกคนนั่นถามหมดจีนะ นั่นนี่ที่เดือดขี่ไปดีมั้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นถอย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนนั่นเป็นไรบ้าง บ๊อบบ๊อบ ไปไปไป เฮ้ยเพื่อนนั่นเป็นไรบ้าง ทุกคนตอนนี้เพื่อนนั่นก็ได้รับบาดเจ็บนะไปแล้วเพื่อนนั่นไปไป ไปรีบกลับทุกคน
ถอยถอยเรากลับก่อน
เดี๋ยวคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวลากลับก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมขอตัวลากลับก่อนครับผม
กลับไปก่อน